โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น บริหารงานโดย นางกาญจนาทวนวิเศษกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม และนายเดชาป่ารั่นทม รองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม พร้อมด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป จัดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หกร้อยหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีประสิทธิภาพจำนวน สี่สิบสาม คน ภายใต้คำขวัญของโรงเรียน มารยาทดี มีวิชา กีฬาเด่น จะเห็นได้ว่าโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีการประสานงาน ความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการป้องกันยาเสพติด โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ซึ่งมีผลการดำเนินการดังต่อไปนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ครบทุกห้องเรียน โดยมีนักเรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่าย ทำบันทึกข้อตกลง ระหว่างผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และตัวแทนนักเรียนทุกห้อง จัดพิธีมอบเกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาวดีเด่น ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติดโลก เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และเข้าค่ายปฏิบัติธรรม มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน เพื่อจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ด้วยกิจกรรมดังนี้ การเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว แบบสำรวจข้อมูลนักเรียน ที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบน บันทึกข้อมูลนักเรียน ที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ รายบุคคล แบบสำรวจการใช้สารเสพติดออนไลน์ แบบสรุปรายงาน ในระบบคาทัส มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงาน สังกัดอื่นๆ และดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรม ลูกรักโมเดล โดยมีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม มีตู้แดงเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียน ข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ด้วยกิจกรรมดังนี้ จัดตั้งชุมชนเสมารักษ์ กิจกรรมการอบรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม การประชุมผู้ปกครอง การรณรงค์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน คณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข จัดทำบันทึกความร่วมมือ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ กับภาคีเครือข่าย ดังนี้ สถานีตำรวจภูธรโนนศิลา โรงพยาบาลโนนศิลา เทศบาลตำบลโนนศิลา ผู้ปกครองนักเรียน และโรงเรียนเครือข่าย ผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม ผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ระดับสถานศึกษา โล่รางวัลนักข่าวเยาวชนไทย ต้านภัยทุจริต จากพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรรางวัลนักข่าวเยาวชนไทย ต้านภัยทุจริต ต้นแบบระดับประเทศ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียน จากนายวิสรุตปู่เพ็ง อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรโครงการพัฒนาเด็กสายวิทย์ เรียนรู้วิถีชีวิตจากสายน้ำสู่แผ่นฟ้า ผู้บริหาร นายเดชาป่ารั่นทม รับโล่เกียรติคุณ เป็นครูดีไม่มีอบายมุข รุ่นที่ สิบสาม ครูผู้อารี รับมือโลกเดือด แต่ใจไม่เดือด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกียรติบัตรการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพ รองผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียน รางวัลครูเดิมที่แสนดี จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพลพาณิชยการ รางวัลชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันนี้ โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่มีความหวังของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนที่เกิดจากการทุ่มเท เสียสละ มุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้ผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง มีความสุข ภายใต้แนวการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
พวกเราชาวโนนศิลาวิทยาคม ต่างนิยมในรักสามัคคี สีฟ้านั้นหรือคือความยิ่งใหญ่